ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวศรีราชาครับ
ตรงนี้นกอะไรอ่ะอุ้ย เต็มเลย
ครับ นกฟลามิงโก้ไงลูก นี่พาไปดูมานกฟลามิงโก้ คือตรงนี้มีให้เดินชมนะคะ แล้วก็มีเป็นรถรางแบบนี้ อันนี้คือรถฟรี แล้วก็มีเป็นเช่ารถกอล์ฟ เขาก็จะแบ่งเป็นสองโซน คือโซนสีชมพู ขับรถเข้าไปได้เลย นี่เดี๋ยวพาเขาไปดูนกฟลามิงโก้
นกลูกเห็นนกไหม ฮู้ฮู้นี่ฮู้ใช่ไหม ฮู้ฮู้
นกฟลามิงโก้
นกลูกเห็นนกมันยกขาไหมนกเนี่ยเห็นไหม
ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง
ขาข้างๆเห็นไหม เนี่ย เหมือนป๊าป๊าที่เหมือนนกเลยนะนกมันตัวนี้มันยกขาข้างๆนี้ใช่ไหม เห็นไหม
ฟ้าปวดขาอยู่ไหมเหรอยังข้างหนึ่ง
ยกขาข้างๆ เนี่ยมันเมื่อยไงลูกเห็นไหม ขนาดมันยกขาข้างๆนึงเห็นไหมมันเมื่อยใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่ป่ะลูก น้องเมื่อยหรือเปล่าป่ะ เนี่ยค่ะ มาเร็ว ไปเช่ารถครับ
ออกนิ้วเหรอนะ หาถ่ายรูปเร็ว
ที่นี่เขาก็จะมีการบริการเช่ารถกอล์ฟนะคะ
เฮ้ยมันส่งเสียงกันใหญ่เลยเดี๋ยววนไปดูมันหน่อย
นี่ ก็คือ550รวมประกันชีวิตด้วยนะคะ
ประกันอุบัติเหตุ
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ต้องเสียชีวิต
<laughs> ประกันอุบัติเหตุ
นี่
ไปจ้ะไปจ้ะ นี่ได้ต้องมีขนมติดตัวนะคะ ซื้อขนม ปะ
ตรงนู้นก็มีนะ
ฮะ ซื้อขนมซื้อน้ำนิดนึง น้ำแก้วไงข้างในไม่มีน้ำแก้วจำได้ไหม โอเคไปไปขอตังค์หน่อยค่ะ เราสักครู่นะคะ
ระวังโดนขาป๊านะลูกป๊าเจ็บขา
ตรงนี้ก็จะมี มาเอาน้ำค่ะ เอาน้ำส้มแก้วหนึ่งจ้ะ ค่ะ ก็จะมีขนม แล้วก็เอาไส้กรอกไม้หนึ่งค่ะ ค่ะ เอาราดน้ำจิ้มหนึ่งไม้ แล้วก็ไม่ราดหนึ่งไม้นะคะ
น้ำขนมผลไม้ลูกชิ้นทอดเป็นไฟ
นี่ค่ะ
จ้า
นี่ฟังไหม
คือเปิดจริงๆนะคะว้ายกว้างจริงๆด้วย ก็ตามทางที่
มีกวางอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ขับรถ ก็
ไม่ใช่เห็นไหม
โอ้ยมีกวางตัวหนึ่ง
กวางนอนอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นไหม มองมาของกิน
ไหนข้างล่างมันคือกรงกวางหรือเปล่า
ใช่ นี่ไง
เนี่ยข้างล่างเต็มเลยลูก
ละมั่งพันพม่านั่นไง
เราจะลงจากรถเราต้องระวังนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้นี่ไงเห็นไหมลูก
นี่ไง กล้องซูมไม่ได้อีกแล้วอ่ะ มองไม่เห็นอุ้ยหลายตัวมากเลยละชาลงมานับไหมลูก ตรงนี้คือละมั่งพันธุ์พม่าอ๋อมันเป็นกวางพันธุ์พม่านะลูก
มันแก้มแดงเหมือนราชาเลยอ่ะ เห็นไหม แก้มแดงเหมือนกันเลยเห็นไหม
ละชา
เห็นไหม
มาเลี้ยวมาทางนี้หน่อยดิมาขับเขาไปใกล้ๆหน่อย
แก้มมันสีแดงเหมือนราชาเลยเห็นไหม
ทำไมเขามีหูเลยป้ายหูสีแดง
หูสีแดงเขาติดเองนี่
ชิปเหรอ
ชิป
สีแดงสีเหลืองชอบเห็นกวางไหมลูก
ไม่ใช่เขาติดสติกเกอร์เพราะตรวจโควิดแล้วไงเหมือนเราอ่ะ ของเราติดสีเงิน เขาสีแดง
กระชาเห็นกวางไหมลูก
เขามองหน้าราชาเห็นไหม เห็นไหม
นี่ไงกวางเต็มเลย
ว้าวกลัวไหม
ไป
เฮ้ยมันมี11 โมงครึ่งเหรอ
10:30
อ๋อบ่าย 2 โมงครึ่ง
มาเลื่อนไปก่อนลูกเขาตื่นเต้นกับจูราไอ้นี่
หุ้ย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ เออ ผมเลือกเลยไหม กลัวไหม
ขยับไปอีกนิดนึงลูก ราชาเสียนิ้วไปจิ้ม no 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 ราชาไม่เอาลูกไม่เอา ราชา เสียงดังมากไม่ได้ลูก ปีนไม่ได้ไอ้อ้วน
ไปต่อ
ป้ามาเอาลูกหน่อย
พอแล้วไม่ใกล้เขา
กด ป้าเลยนะ โอ้ โอ้ ยีราฟสวัสดียีราฟก่อนลูก ยีราฟคอยาวไหมลูก
ขยับเข้ามาใกล้อีกแล้ว มาไหมถ่ายรูปทำไมอ่ะ
ต่อไปแล้วช่างอ่ะงั้นไปเลยป่ะ ไปดูยีราฟที่อื่นเลยไหม
แล้วยีราฟไปแล้วเห็นไหม เอาไปใกล้ๆสิ มีจ
เป็นแรดนะคะ เป็นเหมือนกรงแรดอะเดินไปดูไหมลูก ไม่ร้อนนะ เนี่ยป้า
ไปดูปลาไปดู
จอดตรงนี้ดีกว่า แม่ไปด้วย เนี่ย
พาไปดูนั่น ว้าว ผมมีเลือดอยู่ด้วยกันลูก
ปาลุกเร็ว
ข้างบน
แม่ถือ ตอนนี้เรามาที่ซุ้มของแรดนะคะ คือตั้งแต่เที่ยวสวนสัตว์เนี่ยชอบที่นี่ที่สุดละ คือแบบว่าเห็นสัตว์จริงตัวใหญ่แล้วก็เข้าใกล้ชิดได้ แล้วเวลาเดินทางข้างในก็มันใหญ่เนาะเขาก็มีรถกอล์ฟให้ ต้องเดินไกลๆ เดี๋ยวรอป้า รอพ่อก่อน มาเร็วลูก อุ้ย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ค่อย นี่แหละ โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ไหมครับ ตัวใหญ่ไหม
มีนอด้วยอะลูก
ตัวใหญ่ไหม
เฮ้ยมาตรงนี้ก็มีลูก
นี่นี่ สองตัวเนี่ยเห็นไหม โอ้
ราชารู้จักไหมลูกแรดนะ ไม่แม่
ไม่ใช่ไม่แน่
แม่อยู่นี่ เดี๋ยวโดนเลย
ไม่ใช่แม่แม่ลูก ตัวใหญ่นะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
แล้วเขาฮัดช่วยลูกฮัดช่วยไงฮัดช่วยไง มาแล้วมาลูก ไปลูก
โอ้
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
อุ้ย
โอ้
ร้องร้องลูก
สู้กันแล้ว สู้กันลูกโอ้ มันร้องไง
ราชาตัวนี้ไงครับ มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยมันจะกินกันเปล่า เฮ้ย
มันสู้กันสู้กัน สู้กันยังไงนะ
จริงๆก็ เพิ่งผ่านไป2 บูธเอง ป่ะ
เฮ้ยเที่ยงยังวะ
ตอนนี้เราก็มาถึงโชว์ ช้างอาบน้ำนะคะ คนเยอะมาก ต่อแถวลูก รชาออนคิวตรงนี้ครับ
จับมือเขาไปนะเดี๋ยวหายนะ
ตอนนี้นะคะขอให้บัตร QA ทุกท่านนะคะ มาตั้งแถวในทางเข้านะคะบัตร QA ว่าจะต้องไม่กลัวความสูงนะคะสำหรับกิจกรรมนี้หลังจากที่ท่านเดินเข้าไปแล้ว
12:30 น.กิจกรรมนี้รับชมฟรีนะครับเพียงแค่ท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงเด็กนะครับด้วยเด็กน้อยด้วยนั่นเองนะครับเช็คบิลไทยชนะนะครับที่ชั้นบนเขาเขียวนะครับแล้วก็มารอรับบัตรคิวนะครับขอเวลาประมาณ10-15 นาทีนะฮะเสร็จเราก็เดินเข้ามาชมและรับชมของช้างว่ายน้ำนะครับ